ช่วงล้านนาพาชมวันนี้นะคะ อยู่กับเจ้าโอภัทราพรเทพสุภา วันนี้ค่ะเจ้าโอภาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอยู่กันที่ P Collection ค่ะ ต้องบอกว่า P Collection นะคะ เป็นศูนย์จัดจำหน่ายเครื่องเงินที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ และนอกจากเครื่องเงินแล้วนะคะ เรายังมีเครื่องประดับสวยๆจิวเวลรี่สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ชอบเครื่องประดับกันอีกด้วยค่ะ เอาล่ะ ใครที่ชอบเครื่องเงินนะคะ รับรองว่าจะต้องถูกใจกันรอบนี้แน่นอนเลย และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะมีเครื่องประดับแล้วนะคะ ยังมีของใช้ที่ทำมาจากเงินนะคะ ที่แบบว่าใช้ได้จริงด้วยอ่ะจะสวยหรูไฮโซแค่ไหนแล้วที่สำคัญมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ หลังจากเข้ามาใน P Collection แล้วนะคะ โอ้โห ร้านใหญ่โตมากเลย เดินคนเดียวนะคะเจ้าโอหลงแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าโอก็เลยอยู่กับพี่ชูค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ของ P Collection นั่นเอง สวัสดีค่ะ ให้พี่ชูแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ชื่อชุติยารัตนลักษณ์ค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์ของร้าน P Collection ร้านเงินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
นี่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ คุณผู้ชม ใครที่ชอบเครื่องเงินเนี่ยพลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเชียงใหม่ ขอให้แวะมาที่นี่ก่อนก็แล้วกัน พี่ชูคะอยากจะทราบประวัติความเป็นมาเป็นไปของ P Collection ค่ะ ว่าร้านนี้เนี่ยกำเนิดขึ้นได้อย่างไรตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ ร้าน P Collection นี้ก่อตั้งได้ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ก็รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เรา เกิดขึ้นจากร้านเครื่องเงินขนาดกลาง โดยมีช่าง ช่างเงินประมาณไม่กี่คนนะคะ หลังจากนั้นสินค้าของเราก็เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยว ก็เลยขยับขยาย จนเป็น ร้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยสินค้าของเรามีหลากหลายค่ะ ทั้งสร้อยข้อมือสร้อยคอเป็นของพื้นเมือง กรอบรูปแจกันเชิงเทียน แล้วก็ยังมีคอลเลกชันใหม่ของเรา ที่ปัจจุบันเป็นตัวนำของของรายการนี้เลยคือเป็นตัวเด่นเลยค่ะ เป็นลูกสร้อยข้อมือลายลูกปัดที่สามารถร้อยและเปลี่ยนลวดลายเองได้ค่ะ
อื ม
สวยมากค่ะประมาณนี้ค่ะโทษนะคะ
อ่ะ ประมาณนี้อ่ะ
ค่ะ
นี่คือลูกค้าของเราเนี่ยสามารถออกแบบเองได้ด้วย
ออกแบบเอง
โอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้จะพาเจ้าโอไปดูไหมคะ
ได้ค่ะ เชิญชมเดี๋ยวจะพาไปเดิน
อ่ะเดี๋ยวจะไปดูกันอ่ะเดี๋ยวคือได้ทัวร์แน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วอยากจะถามว่าบางคนสงสัยเอ๊ะร้านใหญ่ขนาดนี้แพงแน่ๆเลยแพงไหมคะพี่ชู
ไม่แพงค่ะ ราคาเริ่มต้นก็หลักร้อยค่ะ แล้วแต่แบบค่ะ
อืม
มีทุกแบบเลยค่ะราคา
อืม
ของเล็กๆก็ห้าร้อยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่ามาที่นี่หลักร้อยซื้อได้แน่นอน
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะคุณผู้ชมไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองและที่สำคัญช่วงนี้เจ้าโอเห็นป้ายเซลล์ด้านหน้าค่ะคือยังไงเอ่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม <laughs> ก็ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณเดือน มากรกฎาถึงสิงหาค่ะ สิงหาคมถึงเดือนของวันแม่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ พิเศษสำหรับคุณแม่ค่ะ ที่ที่พาลูกๆมา ลูกๆซื้อให้คุณแม่ก็จะได้ลดเยอะหน่อยนะคะ
นี่นะคะแต่ไม่เป็นไรบอกว่าดูรายการเราแล้วมาซื้อก็ได้ลดเหมือนกัน <laughs>
ใช่ค่ะ บอกว่ามาชมรายการนี้เราจะลดให้พิเศษเลยค่ะ
โอเคเอาละค่ะเดี๋ยวให้พี่ชูนะคะพาเจ้าโอไปเดินชมกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างแนะนำกันสักนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมนะคะที่ชอบเครื่องเงินเป็นพิเศษเขาจะได้แบบเฮ้ยมีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วยอยากได้พอดีเลยอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญ
ตอนนี้นะคะพี่ชูก็พามาดูประเภทที่หนึ่งกันเลยนะคะเป็นประเภทเครื่องใช้นั่นเองค่ะเดี๋ยวให้พี่ชูอธิบายดีกว่านะคะว่าเครื่องใช้ของที่นี่มีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ เครื่องใช้ของเฮาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลายลายพิเศษนะคะ คือจะเป็นเหมือน masterpiece คือจะมีแค่ชิ้นหรือสองชิ้นนะคะ เป็นงานมือทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือความละเอียดนี่ของเฮานี่จะแบบรับรองคุณภาพเลยค่ะ
อืม
บัดเดียวปัจจุบันก็จะหาได้ยาก
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่แทบจะไม่เจอแล้วค่ะ คนที่ทำเริ่มสูญหายไปละ ไม่ค่อยมีคนรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานด้านนี้แล้วอะค่ะ
อื
ค่ะ
ม สำหรับใครนะคะที่ชอบเครื่องประดับนะคะเครื่องใช้ของตกแต่งบ้านที่เรียกว่า Masterpiece มีชิ้นเดียวหาชิ้นที่สองไม่ได้ P Collection มีให้เลือกแน่นอน
มีหลายแบบ
อืมเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม
ลองเดินตามไปดูอย่างอื่นดูนะคะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
เป็นแจกันกับเชิงเทียนค่ะ เป็นลายค่อนข้างสมัยใหม่หน่อยค่ะ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆสเตอร์ลิง เป็นลายเรียบค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แบบว่า modern modern เอาไว้ตกแต่งบ้านตอนนี้ได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกรอบรูปค่ะ
ค่ะ
กรอบรูป เดินเลยไปเลย กรอบรูป เป็นลายช้าง ลายเชียงใหม่ แล้วก็เป็นลายเรียบที่สไตล์ modern ด้วยค่ะ ด้านนี้เป็นของผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอเป็นสร้อยข้อมือลายลูกปัดที่สามารถ
อ๋อ
ค่ะ ตอนนี้เป็นที่นิยมอะค่ะ
ขอเข้าไปดูกันสักนิดนึงก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรลูกปัดค่ะ
<laughs> ค่ะ
ปัดที่สามารถร้อย
อืมคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราชอบสีอะไร
สามารถที่ใส่ ใช่ค่ะ มีหลากสีให้เลือกค่ะ
สวยมากค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราออกแบบกันได้เองด้วยนะคะ นี่ลูกค้าเต็มเลยค่ะกำลังแบบว่าออกแบบชอบสีอะไรกันมากนะคะ โอ้ย
ด้านนี้จะเป็นกำไลค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ แล้วเราเราก็ลองมา
นี่เปิดให้ลองเลย
ค่ะลองมา
หลังจากที่พี่ชูนะคะพาเจ้าโอเดินวนรอบร้าน P Collection แล้วเนี่ยเราก็มาหยุดอยู่ที่สุดท้ายค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรคะพี่ชู
เป็นประเภทช้อนส้อมของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
อืมคือใช้ได้จริงกินข้าวได้จริง
ค่ะ ค่ะใช้ได้จริงกินข้าวได้จริงค่ะ
อืม
มีหลากหลายค่ะ มีเป็นเซต สิบสอง คนแยกชิ้นเราก็มีนะคะ
อ๋อมีแบบเป็นเซตด้วย
ค่ะ เซตสำหรับ สิบสอง คนเป็น dinner set อะ
นี่แบบว่าที่บ้านไหนโต๊ะยาวๆนะคะ จัดเซตนี้ไปเลยรับรองว่าหรูเลิศอลังการเออกินไปนี่อร่อยไปเลยนะคะอื้อหือช้อนเงินแบบนี้นะคะเอาละค่ะพี่ชูคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเขาจะมาร้าน
ใช่
P Collection ได้อย่างไรคะขอช่องทางในการติดต่อด้วยค่ะ
ค่ะเราจะมีช่องทางมานี่ก็คือจากแยก เริ่มต้นตรงแยกบวกคกศรีวิไลก่อนนะคะ
ค่ะเส้นสันกำแพง
ตกค่ะสันกำแพงสายเก่า
ค่ะ
ตรงมาก่อนถึงแยกต้นเปาพัฒนาอยู่ระหว่างค่ะ ยังไม่ถึงต้นเปาพัฒนาก่อนถึงสักหนึ่งกิโลเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หาไม่ยากค่ะ อยู่
มีป้าย
ป้ายเราจะมีตลอดทางค่ะ
หรือว่าง่ายๆนะคะตรงซอยเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับข้าวมันไก่นันทารามอืมพูดแล้วหิวเลย
ข้าวมันไก่นันทรามค่ะ <laughs> ก็อร่อยดี
<laughs> เบอร์โทรได้ค่ะพี่ชู
เบอร์โทรของเราก็จะเป็น ศูนย์ ห้า ส ม สามสามเก้า สามห้าหนึ่ง ค่ะ แล้วก็มีเบอร์
อืม
อ่า ติดต่อทางช่องทางเว็บไซต์ก็มีค่ะ p collection at อ่า
ค่ะ
hotmail dot com ค่ะ
ค่ะ หรือว่า search ใน Google เลยก็ได้
ค่ะได้ค่ะ
P Collection เชียงใหม่แบบนี้นะคะ
จ้ะได้
ก็รับรองว่าหาเจอกันเดินทางสะดวกกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ช่วงล้านนาพาชมก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณพี่ชุมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ